จุดสูงสุดแล้วครับ ตอนนี้เราจะเดินไปชมอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนั้นคล้ายๆกับสไตล์กับ นครพนม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรี พามาชม วัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งอยู่บนภูเขาครับ นั่นก็คือ วัดพุทธบาท บัญญัติบารมี วัดธรรมบารมีครับ หรือว่า วัดหนองกวางใหม่ครับถ้าพิมพ์ ตาม Google แมปมันจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งครับ วัดหนองกวาง แต่ตรงนี้ต้องพิมพ์ว่าวัดพุทธบาทบัญญัติ ถ้ามาตาม Google Map พามาเยี่ยมชมวัดอยู่บนภูเขาครับ ที่สร้างเจดีย์สวยงามครับ สร้าง หลายราศีครับ น่าจะเป็นสิบสองราศีก็ประมาณนี้ แต่ว่ายังบ่ทันครบ ยังขาดทุนทรัพย์ ยังขาด งบประมาณครับ เพราะว่า ได้ยินว่า หลวงพ่อท่านสร้างเอง หรือจังใดก็บ่รู้ครับ เห็น พี่เขารีวิวไว้ วันนี้พามาเยี่ยมชมครับ วัดพุทธบาทบัญญัติบารมี อยู่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ตอนนี้อยู่ด้านหน้าครับ กำลังเดินขึ้นไปขึ้นเขาอีกฝั่งหนึ่งถ้าลงเขาไปฝั่งพุ่นก็จะเป็น พระอุโบสถหรือว่าเป็นสถานที่ ของสงฆ์ครับ แต่ตอนนี้ เราอยู่บนภูเขา เราจะไปเดินชม พระนอน องค์ใหญ่ที่อยู่บนยอดภูเขา ที่กำลังก่อสร้างครับ เข้ามาชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ นี่ครับมาเกากันมา เรามากันสองคนนะครับ คนหนึ่งกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์นะครับ <laughs> เนื่องจาก มีอาการหอบเล็กน้อยครับ <laughs> ขึ้นบันไดมันสูงครับ อยู่ด้านข้างก็จะเป็นป่า อ้อยครับ เป็นวัดที่อยู่กลาง เกษตรกรครับ นี่ มีแต่ป่าอ้อยครับ นี่ ทางขึ้นบนยอดภูเขา ก็จะประมาณนี้แหละครับ อันนี้ถือว่า จะขึ้นสูงสุดของภูเขาแล้ว มาเยี่ยมชมมาทำบุญกันได้นะครับ ร่วมทำบุญกับทางวัด สร้างเจดีย์ สร้างพระนอนอยู่บนภูเขา ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา บ่ควรพลาดครับ เดินชมกันไปเรื่อยๆครับ โอ้วิวดีครับพี่น้อง วิวสวยงาม นั่นไปฝั่งนั้นเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ หอบเอาเรื่องอยู่เลยพี่น้อง จุดสูงสุดแล้วครับ ตอนนี้เราจะเดินไปชมอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนั้นคล้ายๆกับสไตล์กับ นครพนม เป็นอย่างน้อเนาะ เสียงเลื่อยกำลังเลื่อยไหม ไปเดินชมนี่พระนอนเขากำลังก่อสร้าง ฟันมาเรื่อยๆ ขาด ทุนทรัพย์ ขาดงบประมาณประมาณนี้แล้ว แต่ก็เสริมมาเรื่อยๆนี่ครับ เครือไม้พวกนี้ คือบ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาปานใดครับ ก็เลยขึ้นแต่คนมาหลายๆ มันก็จะบ่ขึ้นเป็นแบบนี้ครับ ไปเดินชมด้านหน้าพระนอน ฝั่งด้านล่างเป็นกุฏิเป็นหยัง ป่าอ้อย พระนอน ตะแคงกับนอนหงายครับ กำลังก่อสร้าง อีกบ่โดนครับ ไปชมอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนฝั่งทางนี้นี่จะ บ่มีหยังครับ ขึ้นไปตามบันไดก็จะ ไปต่อบ่ได้ครับฝั่งทางอีก หลังสุดก็จะไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งครับ เดินขึ้นไปชมก็ได้แค่ฐานซื่อๆครับ เป็นเสากำลังก่อสร้างเขาใส่สลิง มาจากข้างล่าง ฟังทั้งบักกะโล มันจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นบันไดนี่ ไปก็จะ มีแค่นี้แหละครับ แต่เป็นก็ยังสวยงามครับ น่าเที่ยวครับ ชมวิว สวยๆด้านบน กำลัง ต่อ ต่อเติม ไปเรื่อยๆครับ ทางลงก็จะประมาณนี้ บ่ได้พาเดินไปข้างบนครับ ชมแค่นี้ก็พอแล้ว นี่ครับ ก็จะเป็นเดินขึ้นไปรอบๆๆๆไป ก็สุดอยู่ประมาณนั้นถังใบนั้นครับ ก็ยังแต่เสียวนิดนึงครับ เดินขึ้นไปชมแล้วแต่บ่ได้ถ่ายพี่น้อง ชมกันครับ ก็จะมีประมาณนี้แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พ่อแม่คูก้าพาแซ่บครับ พามาเที่ยวจังหวัดราชบุรี เป็นวัดสวยงาม ที่อยู่บนภูเขาอีกวัดหนึ่ง แต่ก็บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยว เข้ามาปานใดครับ เพราะยังสร้างบ่ทันได้ เสร็จ สมบูรณ์ครับ สร้างแล้วเนี่ยจะสวยงามครับ นี่ทางขึ้น เฮ็ดเป็นทางจับไม้ราวจับดีๆ